เจดีย์เก่าของเฮาสืบมา เข้าวัดเข้าวาตักบาตรทำบุญ กำขนมใส่ข้าวตอกดอกไม้ คือปันได้ชื่นใจ ของเฮาหมู่คุณ ดีกินดีจึงยามนอนยามตื่น ใจบานใจชื่น ปันใหญ่ปันสูง ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแหมแล้ว งามตึงดอกแก้ว งามตึงดอกหางนกยูง ชุดผ้าเมืองเฮา
ปี๋ใหม่เมืองหรือว่าเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไหว้สาบารมีวัดศรีสุพรรณนะเจ้า วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะเจ้า เฮามีตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด วันที่ห้าแล้วนะเจ้าค่ะ และวันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งนะเจ้า เนื่องจากว่าทางทีมแพทย์อาสา วัดศรีสุพรรณของเฮานะเจ้า ได้มาตั้งบูธนะเจ้า สุขภาพมีปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรมหรือว่าปัญหาปวดเมื่อยที่ไหนก็มาปรึกษาพ่อหมอแม่หมอทางด้านบริเวณด้านหน้า สำนักงานท่านเจ้าอาวาสได้เลยนะเจ้ารวมถึงนะเจ้าหมอเมืองบ้านเฮา
อันดอกกะล้อมมันแห้งมันเหี่ยว คือเติมน้องคนเดียว ไม่เล่าจะดมดอกกะล้อมดอกกะล้อมฮือหมดเสียง นอนกายหน้าผากบนเตียง บ่อยากให้หันให้มันโศกเศร้า สาวบ้านนาน้องไปเป็นของเขา คือเตือนหาคนฮักเก่าที่เคยปลูกดอกกะล่อมด้วยกัน น้ำมันบ่แรงแต่ใจน้องแรงบ่แน่บ่เดียว ตะล่อมมันตะล่อมหมดเสียง
กะมันเพอะ ดอกกะล่อมจะเมื่อมันหอมจะได้ ใครจะนายจะใกล้ก็ไปเตอะ ผู้หญิงเมื่อมีเปอเลอะก็เอาใหม่ ใครจะเขียจะโกรธบ่ขอโทษใคร สุขเท่าใด